สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีเย็บเสื้อตัวนี้กัน ดูวิธีแยกแบบได้ที่เพจเลยนะคะ เอาชิ้นกลางหน้านะคะ ที่เป็นแขนเลยมาต่อกันตรงคอวีลึกด้านหน้าค่ะ แล้วก็ย้ำนะคะ เราเวลากลัดเข็มหมุดก็จะกลัดตรงตำแหน่งสำคัญก่อนนะ ล็อกหัวท้ายแล้วค่อยมาล็อกตรงกลางนะคะ เอาส่วนของแขนเลยชิ้นหลังนะคะ มาต่อไหล่ได้เลยค่ะ กัดเข็มหมุดหัวท้ายก่อนนะคะ แล้วค่อยกัดตรงกลางค่ะ ผ้าจะได้ไม่ยืดนะ กัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเย็บนะคะ ตามตำแหน่งที่เรากลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ชิ้นที่เป็นแขนเลยส่วนซับในนะคะ เอาไหล่มาเย็บต่อกันนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง ตัวเสื้อตัวนอกนะคะ ก็ไปเย็บมาละ เดี๋ยวเราเดินย้ำถี่ๆนะคะ ตรงที่เห็นลูกศรเนาะ เราเดินฝีเข็มถี่นะคะ เพื่อที่เราจะตัดบากนะ เสร็จแล้วเราเอาส่วนแขนนะ ที่ต่อไหล่ไว้ เอามาเย็บต่อนะคะ กับตัวนอกนะ เป็นส่วนของปลายแขนที่เป็นแขนเลยนะคะ เราจะเย็บมาถึงแค่ตรงบริเวณที่เราตัดบากไว้นะคะ โดยวางเป็นฝั่งด้านถูกชนด้านถูกนะ ก็กัดเข็มหมุดทั้งซ้ายขวานะคะ แล้วเราก็เอาไปเย็บค่ะ อันนี้ไปเย็บมาแล้วนะคะ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราก็จะเย็บกดนะคะ กันปลิ้นเนาะ เย็บปลายแขนเสร็จแล้วเนาะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านในนะ ทีนี้ก็จะเอาส่วนที่อยู่ตรงวงแขนนะคะ มาเย็บต่อไหล่นะคะ ทั้งชิ้นตัวผ้าจริงแล้วก็ตัวซับในด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะประกบตะเข็บข้างเลยนะ ทั้งตัวผ้าจริงและซับใน หลังจากนั้นนะ เราก็จะเอาวงแขนนะคะ ประกบติดกัน ด้านถูกชนถูกนะคะ ของตัวผ้าจริงและตัวซับใน เย็บรอบมาเลยนะ เสร็จแล้วก็เอามาเดินคิ้วนะคะ เย็บกด กันปิ้นที่ซับในนะคะ ตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ เราจะทดลองวางให้ดูนะคะ ด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของซับในนะคะ ของกลางหน้าแล้วก็กลางหลัง กลางหน้าเย็บต่อกันแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไหล่เลยนะคะ เย็บประกบนะคะ รอบคอเนาะ เอากัดที่หัวไหล่ก่อนนะคะ ของผ้าซับในและผ้าจริงเนาะ เอาด้านถูกชนถูก เราจะเย็บทีละข้างนะคะ เย็บมาแค่ที่ตรงที่เป็นคอวีกลางหน้านะคะ แล้วเราก็ย้ำก่อนนะคะ 1 ที กัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บรอบคอนะคะ ตามที่เรากัดเข็มหมุดไว้ เราก็จะย้ำมาถึงตรงลูกศรนี้เนาะ เท่านั้นนะ อันนี้ก็ไปเย็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านเนาะ เห็นว่าตรงกลางหน้านะคะ เราตัดบากนะ เป็นคอวีนะคะ ก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนท่อนล่างที่อยู่ใต้ตัวคอวีเนี่ย เขาจะเปิดได้เนาะ เพราะว่าต่างคนต่างเย็บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บกันปิ้นที่ซับใน เราไปเย็บกันปิ้นรีดให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าชิ้นด้านข้างนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเดินฝีเข็มถี่นะคะ ตามภาพเลยเนาะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วก็เราจะตัดบากนะคะ เป็นตำแหน่งนะคะ ที่เราจะเสียบเข้าไปที่เสื้อนะคะ เย็บตัวผ้าจริงกับซับในติดกันนะคะ จนถึงรอยบาก เอาชิ้นวงแขนที่เราบากเมื่อกี้นะคะ เอาไปต่อกับชิ้นซับในเนาะ ตามรูปเลยนะคะ ก็กลัดให้มาถึงแค่ตรงรอยบากนะคะ ของตัวซับใน ก็คือตำแหน่งจุดอกนะคะ ของชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง กลัดตามตำแหน่งที่เราเดินเส้นไว้ของตัวชิ้นวงแขนเลยค่ะ เดี๋ยวพอเราต่อตรงนั้นเสร็จเนาะ ชิ้นนี้จะอยู่ด้านในเราจะต่อกับชิ้นซับในของตัวแขนเลยนะคะ ทีนี้เราก็เอาอีกข้างหนึ่งมากลัดเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นว่าเอาตรงที่เราตัดบากเนาะ มาชนกับจุดอกนะคะ ของซับในเนาะ ก็จะสังเกตว่าจะเอาด้านถูกนะคะ กับด้านถูกของซับในด้านล่างนะคะ มาชนกันและเย็บติดกัน ก็กัดที่หัวไหล่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกัดไปด้านข้างนะคะ จนถึงตรงรอยบากอันนี้เราก็ไปเย็บมาแล้วนะคะ ส่วนของชิ้นวงแขนกับตัวเสื้อนะคะ ที่อยู่กลางหน้าและกลางหลังของซับใน ทีนี้เราก็จะมาเริ่มนะคะ ต่อชิ้นซับในส่วนของแขนเลย เข้ากับตะเข็บนะคะ ส่วนที่เราเข้าตัววงแขนเมื่อกี้นะคะ แล้วบิดตามรูปเนาะ ลักษณะจะเหมือนเวลาเรา เย็บนะคะ เสื้อแขนกุดนะ อันนี้เราก็จะเย็บมาแค่ถึงรอยบากนะคะ เพราะว่าซับในของตัวเสื้อแขนเลยนะคะ เขาก็จะยาวแค่นั้นอยู่แล้วค่ะ เราก็จะทำทีละข้างนะคะ ชิ้นหน้าก่อนหรือชิ้นหลังก่อนก็ได้ ว่ามันจะต้องบิดออกมาเย็บนะคะ เหมือนกับเสื้อแขนกุดเลย อันนี้ก็จะกัดครึ่งหนึ่งนะคะ ของ ตัววงแขนชิ้นหน้าก่อน เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะปริ้นนะคะ มากัดอีกฝั่งหนึ่ง เพราะมันไม่สามารถกัดทีเดียวยาวได้เนาะ กับชิ้นหน้าและชิ้นหลัง คือจะกัดในส่วนหน้าก่อนหรือหลังก่อนก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ ทีนี้มาดูเนาะ อีกข้างหนึ่งก็กัดเหมือนกันนะคะ ในรูปก็จะกัดชิ้นหลังก่อนนะคะ ก็จะดูที่กลางไหล่นะคะ เป็นหลัก กัดกลางไหล่แล้วก็ ไปกัดตรงจุดบากก่อนนะคะ แล้วก็มาค่อยมาไล่ที่เหลือ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ ในส่วนด้านใน ตอนนี้ก็ไปเย็บมาแล้วนะคะ ในส่วนของ วงแขนเนาะ วงแขนมันก็จะเหมือนแขนกุดนะคะ แต่มันย้ายไปอยู่ตรง ซับในตรงชิ้นที่เป็นสามเหลี่ยมแทนเนาะ เราต่อตรงนั้นนะ ที่มือชี้เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะพยายามนะคะ หมุนเปิดให้ดูเนาะ ว่ามันต่อกันยังไงนะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็ไปเย็บ ในส่วนที่เราปลิ้นด้านหน้าแล้ว ก็จะมาปิ้นส่วนที่เหลือด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกเนาะ มันปิ้นเย็บได้ทีละข้างนะคะ คือเราจะเย็บชิ้นหน้าก่อนหรือชิ้นหลังก่อนก็ได้นะคะ ก็คือเย็บจากจุดบากนะ มาที่หัวไหล่ ก็เดี๋ยวเราจะเย็บส่วนที่เหลือนะคะ ตอนนี้เราก็ปิ้นเย็บ รอบครบแล้วเนาะ ตามที่มือชี้นะคะ ทีนี้ก็จะทำอีกฝั่งที่เหลือนะ อันนี้ก็จะไม่ได้เย็บให้ดูนะ ก็จะกัดให้ดูนะคะ แล้วก็ไปเย็บตรง ที่กัดไว้ เย็บมาแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็จะค่อยๆดึงออกมาให้ดูเนาะ อันนี้มันก็จะรอบแล้วนะคะ ทั้งแขนด้านหน้าแล้วก็แขนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไหล่นะคะ แขนเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ มันก็จะเหลือส่วนข้างล่างเนาะ ตรงยอดอกลงมานะคะ ตรงนี้นะคะ ผ้าสีใครสีมันได้เลยเนาะ สีเขียวนะคะ ผ้าตัว ก็พับนะคะ ทบมาอย่างนี้เนาะ ตามภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กัดเข็มหมุดเนาะ แล้วเราก็เอาไปเย็บ ย้ำตรงปลายอกเนาะ มันก็จะแยกกัดของใครของมันนะคะ ไอตัวเสื้อด้านนอกกับ ตัวซับในนะ กัดเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านนอกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ กัดอีกข้างหนึ่งค่ะ มันก็จะมาชนจุดย้ำเมื่อกี้พอดีเนาะ ที่เราปิ้นแขนเอาไว้นะคะ กัดเสร็จแล้วนะคะ สองข้างหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็มาดูนะคะ ที่ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ ตลบขึ้นนะคะ ก็กัดเข็มหมุดเพื่อจะเย็บนะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไปเย็บเลยนะคะ ที่เรากัดเข็มหมุดเอาไว้ อันนี้ก็ไปเย็บมาแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ ในส่วนของตัวผ้าจริงด้านนอกนะคะ มันก็จะเหลือส่วนของซับในอยู่นะ ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของซับใน แล้วก็ ประกบเลยกัดเข็มหมุดนะคะ แล้วก็เอาไปเย็บค่ะ อันนี้ก็จะไปเย็บมาแล้วนะคะ ตัวซับในเรียบร้อย ก็จะให้ดูกันใกล้ๆเนาะ มันก็จะค่อนข้างงงหน่อยนะคะ ก็ดูซ้ำหลายๆรอบนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ